ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านม่วง ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 ดังนี้ วันที่ 3 สิงหาคม 2565 เวลา 13:30 น.นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผอ.กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอบ้านม่วง โดยมีนายคเนศวร เกตอินทร์ นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านม่วงชั้น 2 วันที่ 4 สิงหาคม 2565 เวลา 15:30 น.นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมมอบน้ำดื่ม และปัจจัยช่วยเหลือครัวเรือนยากจน นายถวิล จุมพิลา ร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ บ้านบ่อแก้ว ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายคเนศวร เกตอินทร์ นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในการมอบ วันที่ 5 สิงหาคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมเป็นเกียรติในการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ เชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาของนางดุจเดือน คำวัง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโพนนาแก้ว ณ กศน.อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชัยชัยพล กองสิงห์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานคณะกรรมการประเมิน ทุกวันจันทร์ เวลา 8 นาฬิกา กศน.อำเภอบ้านม่วง เคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ และกล่าวคำปฏิญาณตน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 8 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา กศน.อำเภอบ้านม่วง นำโดยนางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอบ้านม่วง เพื่อชี้แจงการดำเนินงาน และขอความเห็นชอบ พิจารณาดำเนินการจัดซื้อหรือจัดจ้างสื่อ หนังสือแบบเรียน ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 9 สิงหาคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง นางมณีนุช บุญนาค ครูผู้ช่วย และนาย chatphong pairat ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างและพัฒนานวัตกรรมของบุคลากรกศน.และขับเคลื่อนงานสำนักงานกศน.กลุ่มสนม เพื่อประชาชน กศน.ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม และวันที่ 10 สิงหาคม 2565 ศึกษาดูงานการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ณ กศน.อำเภอเมืองนครพนม โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ 11 สิงหาคม 2565 นางเตือนจิต พงบุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วย นางมณีนุชบุญนาค ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 7/2565 ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม วันที่ 12 สิงหาคม 2565 เวลา 7 นาฬิกา นางเตือนจิตวงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล ณ วัดป่าบ้านพลไค หมู่ 2 ตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร และเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ โครงการศูนย์ศิลปาชีพบ้านจาน ตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายคเนศวรเกตอิน นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในพิธี และในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที นางเตือนจิตพงบุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีถวาย เครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายคเนศวรเกตอิน นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในพิธี วันที่ 13 สิงหาคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่ 1/2565 เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.ณ กศน.ตำบลทั้ง 9 แห่งในพื้นที่อำเภอบ้านม่วง โดยได้รับการนิเทศจากคณะนิเทศกศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 สิงหาคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดโครงการค่ายเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาปลายภาคเรียนที่ 1/2565 ในรายวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ กลุ่มเป้าหมายคือ นักศึกษากศน.ตำบลหนองกว่าง ตำบลห้วยหลัว ตำบลดงมะทอง และตำบลดงมะทองใต้ แบ่งเป็น 2 ฐาน ได้แก่ ฐานสุนทรภู่กวีเอก และฐานกาลิเลโอ ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากโรงเรียนบ้านหนองกว่าง หนองกรุงศรี และโรงเรียนบ้านหนองแอกดอนสวรรค์ เป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 17 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลม่วง เป็นวิทยากรให้ความรู้ และมีนางเตือนจิตวงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง เป็นประธานเปิดโครงการ ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 20 สิงหาคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดโครงการค่ายเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของนักศึกษาปลายภาคเรียนที่ 1/2565 ในรายวิชาภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ กลุ่มเป้าหมายคือ นักศึกษากศน.ตำบลม่วง ตำบลมาย ตำบลบ่อแก้ว ตำบลดงเหนือ และตำบลโนนสะอาด แบ่งเป็น2ฐาน ได้แก่ ฐานสุนทรภู่กวีเอก และฐานกาลิเลโอ ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากโรงเรียนบ้านหนองกว่าง หนองกรุงศรี และโรงเรียนบ้านหนองแอกดอนสวรรค์ เป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 21 สิงหาคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง นำโดยนางเตือนจิตวงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โดยได้รับการนิเทศจากนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 29 สิงหาคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตย โครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สสปชต กิจกรรมหลักเสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาประชาธิปไตย โดยกิจกรรมรองที่ 4 สสปชต เสริมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนางเตือนจิตวงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ 22 ถึง 28 สิงหาคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน หลักสูตร การเพาะพันธุ์ไม้พื้นเมือง ของกศน.ตำบลดงเหนือ และหลักสูตรการสานตะกร้าจากเชือกมัดฟางของกศน.ตำบลหนองกว่าง โดยได้รับการนิเทศจากคณะนิเทศกศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 30 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้ นางมณีนุช บุญนาค ครูผู้ช่วย และนางสาวสุริรัตน์ สุขสาเกต ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ 5/2565 โดยก่อนเริ่มการประชุม นายคเนศวร เกตอิน นายอำเภอบ้านม่วง มอบเกียรติบัตรให้กศน.ตำบลดงเหนือ กศน.อำเภอบ้านม่วง สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ได้รับการคัดเลือกการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2565 ประเภท กศน.ตำบล รองดีเด่น ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 29 ถึง 30 สิงหาคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำขนม ของกศน.ตำบลโนนสะอาด ณ บ้านไทยประสงค์ หมู่ 10 ตำบลโนนสะอาด หลักสูตรการทำซูชิ ของกศน.ตำบลห้วยหลัว ณ กศน.ตำบลห้วยหลัว และหลักสูตรการสานเปลจากเศษผ้า ของกศน.ตำบลดงหม้อทองใต้ ณ กศน.ตำบลดงหม้อทองใต้ โดยได้รับการนิเทศจากคณะนิเทศกศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 31 สิงหาคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ของศูนย์การเรียนชุมชนบ้านจาน ณ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจาน ตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร และหลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมของศูนย์การเรียนชุมชนบ้านบ่อแก้ว ณ ศาลาประชาคมบ้านว่าน ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยได้รับการนิเทศจากคณะนิเทศกศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านม่วง ขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนสิงหาคม 2565 เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ